แฟนผมชอบชอบคุณนะครับ ชอบแฟนผมไหมครับ
ภาพความจำไม่อยากจะลบมันไป
โอเค
โคตรเพราะ
นานเท่าไรยิ่งจำ
เพราะสัตว์ จริงๆครับพี่ช้า
คิดทบทวนเรื่องราวเหล่านั้น ยิ่งทำให้มันเจ็บปวดใจ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เมื่อในวันนี้ฉันไม่มีเธออยู่ข้างกาย ภาพวนเวียนร่องรอยรูปคู่เรา ยังเก็บมันเอาไว้ จากสุดท้ายคงไม่ได้ทำให้เธอย้อนคืนมาไม่อยากจะขอ ให้เธอ
เฮ้ย ยอมเลยบอกคนนี้
แค่
เฮ้ยนายแม่ฟังดิ
รู้ไว้ว่าฉันยังคิดถึง ทุกเวลาและห่วงคำหนึ่ง ฉันยังคงนึกถึง ตรงนั้นและฝันของเราอยู่เสมอ ไม่อยากจะขอ ให้เธอมาบอกลา แค่อยากรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นเป็นอย่างไร เธอคงมีสุขกายและใจ ลืมคนอย่างฉันแล้วใช่ไหม อย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ยังคงคิดถึง ใช้เวลามาเปลี่ยนความฝัน ยิ่งทำให้มันเจ็บปวดใจ แต่สุดท้ายจะทำยังไง เมื่อใน
คอปเตอร์ไม่อยู่
ฉันไม่มีเธอ
เตอร์ไปข้างใน
แภาพวนเวียนร่องรอย
แกแก แก
คู่เรา
นี่ ชื่ออะไร
เก็บมันเอาไว้
ชื่ออะไร
จากสุดท้ายคงไม่ได้ทำให้เธอย้อนคืนมาไม่อยากจะขอ ให้เธอนั้นกลับมา แค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังคิดถึง ทุกเวลาและ
ร้องเพราะแล้วเว้ย
คำหนึ่ง ฉันคงนึกถึง ก็นั้นและฝันของเราอยู่เสมอ
ไปจีบคน เออเปล่า
ไม่อยากจะขอ ให้เธอมาบอกลา แค่อยากรู้ว่าใจอ้าว ที่อยากรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นเป็นอย่างไร เธอคงมีสุขกายและใจ ลืมคนอย่างฉันแล้วใช่ แต่อย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ยังคงคิดถึง
เรียกทำไม โคตรชอบเลยเพลงเนี้ย ไม่อยากจะขอให้เธอกลับมา
โทษทีฮะเมื่อกี้ตกใจมีคนโอนเงินมา สิบ เอ็ม อ่ะใครไม่รู้
เก็บเอาไว้ คำว่ารั
ฮัลโหลเสื้อขาวครับ
กไม่อาจจะพูดไป
เสื้อเชิ้ตขาวครับอยู่ไหม
เมื่อเธอนั้น
อ่าข่าวไหนฮะ
อ่าคุณคุณเลยครับ
มีคนนั้น
ผมเหรอคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เคียงคอยอยู่
ครับ
เออมีแฟนยังครับ
ข้างกาย อยากจะหนี
ยังครับทำไม
จีบได้ไหมครับ
ยิ่งเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ่งปวดใจ รักเธอแล้วจับจ้องไม่หน้า
แปลก
แฟนแฟนผมชอบชอบคุณนะครับ
เธอปรากฏ ให้เธอได้ทุกที
ฮะ แปลกๆนะ
เป็น ชอบแฟนผมไหมครับ
แงนมองดาวบนฟ้าไกล
อ่าไม่ดีกว่า
เห็นเพียงเศษเสี้ยวนาที
หาทำ นักร้องขำอ่ะ
ไม่อาจมี ภาพเขาที่เข้ามา
เออขอผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
รู้ไหมฉันเฝ้า
ครับเบอร์ผมเหรอ
มองดู
ใช่ครับ
ความอ
เดี๋ยวคุยิข้างนอกนะครับเดี๋ยว
จฉา
ได้ครับได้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 
โอ้ ดวงดาว
ครับ
เออผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อเพื่อติดต่อเผื่อเผื่อเผื่อผมเข้ามาอีกรอบจะได้เจอคุณนะครับ
อ๋อ
ศูนย์สามเจ็ดสี่สามห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับผม
จี ที ครับ
จี ที นะครับ
ครับผม อันนี้คุณชื่ออะไรเอ่ย
เออ
เฮ้ยนักร้องนักร้องล้อไปนะ
ชื่อสเตฟานครับ
นักร้องเฮ้ย
อ๋อยินดีรู้จักครับ
คนรออยู่เฮ้ย
ยินดีที่รู้จักครับ
ไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริงครับ
ไม่ใช่ว่าแบบเออประเทศนั้นมีแต่ประเทศนี้ไม่มีไม่เอานะ
เออผมไม่เคยมีแฟนในเกมเลยครับ
เราล้อชีวิตจริงอะ
อะไรนะครับ
<laughs>
อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไร เราถามว่าแล้วชีวิตจริงอ่ะเคยมีหรือเปล่า
ชีวิตจริงก็ต้องเคยสิครับมันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า หมายถึงเคยมีนะครับแต่แต่แต่ตอนนี้ก็ไม่มี
ใช่เหรอ จริงเหรอ
ใช่ฮะ
คนแบบนายอะนะ
เอ้าทำไมอ่ะคนของผมเป็นยังไงเอ่ย
ก็คนน่ารักแบบนายมันจะไม่มีได้ไง
อุ้ย เออผมผมจะโดนเปิดไหมครับเนี่ย
ไม่โดนครับผมเรื่องปกติครับ
อ๋อ อันนี้คือเรื่องปกติเหรอ
ใช่ครับ
ไม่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 ได้เป็นอะไรกัน
เอาใช่เหรอเมื่อกี้บอกแฟนอยู่เลย รู้สึกหวั่นๆอยู่เหมือนกัน
<laughs> มันเป็นสคริปต์ มันเป็นสคริปต์มันเป็นสคริปต์ ก็ตอนก็ตอนแรกที่เราให้เธอร้องเพลงอ่ะแล้วก็
อะไรนะครับ อ๋อขอบคุณครับ
นั่นแหละ ไม่อยากคุยด้วยแต่ว่าไม่กล้า
อืม แล้วแล้ว คุณสเตฟานนี่คืออะไรครับนะคือคือคือเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นพี่ชายครับ
อ๋อพอดีเสียวๆอยู่เมื่อกี้
ผม อ๋อผมชื่อเรนเดลผมไม่ได้ชื่อสายฟ้าผมชื่อเรนเดล
อ๋อเดี๋ยว
ครับ
เรนเดียวซาวิลองลองจุดชื่อทวิตให้ดูหน่อยได้ไหมเราอยากรู้ว่าชื่อทวิตนายชื่ออะไร
ทำไมต้องจุดนะ
เอ้า จุดในทวิตน่ะจุดในทวิตเฉย
ทำไมครับจุดจุดทวิตแล้วมันรู้ว่าอะไรเหรอ
ๆจุดแน่นอน
อ่าได้ครับได้
คนนี้เหรอ
ครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องสาวผมเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้คือผมต้องตอบไหมอะ
เดี๋ยวก็ชินนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วครับ
ถ้าเกิดไม่ตอบนี่จะแบบว่าเมินอย่างนี้หรือเปล่า
แล้วแต่แล้วแต่ใจของนายเลยถ้าเกิดนาย
อุ้ย
เฮ้ยออกตัวแรงไปนะเราอ่ะ เจ้าชู้อ่ะ จีทีไอไอไอคนนี้มันเจ้าชู้นะ
อะไร ไม่
จีทีจำไว้นะมันเจ้าชู้
แล้วที่พี่อุ้มสาวไปทุกวันคนซ้ำไม่ไม่ซ้ำหน้าหนูยังไม่บอกพี่พี่ผู้หญิงคนนั้นเลยอย่าอย่าพูด
แล้วแล้วไม่คิดว่าเป็น อ่ะ พี่โทษทีโทษทีพี่ยอมรับแฟนพี่ทุกอย่าง ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกอืม รู้แค่ว่าเองเจ้าชู้เห็น
เดี๋ยว
ในในในจุดไว้ก็ได้อย่าเราอย่าเราทักไป
คนชื่อจีทีหรือเปล่าผิดคนหรือเปล่า แต่คนชื่อจีทีหรือเปล่าเสื้อขาวหรือเปล่า
เอ่อจุดได้ไหน
อืม
พรุ่งนี้คุณมาร้องเพลงอีกไหมคะ
ยังไม่รู้เลยครับน่าจะเข้ามาช่วงดึกๆนะครับถ้าเข้ามา
ช่วงดึกๆเหรอคะพรุ่งนี้มา
เข้าตอนใจมา
มากี่โมงอะคะ
ยังไม่รู้เลยครับเวลาไม่แน่นอนอะ
ดึกๆเลยนนแหละเช้าเช้าเลย
โอเคค่ะ
น่าจะประมาณตีสองตีสามได้เข้ามา
อ๋ออยากเจอมากเดี๋ยวเจอกูแค่นั้นแหละ
อุ้ย
มีคู่แข่งแล้ววะ
พี่ดูดีพี่ขอบดูดีแม่
มีคู่
ง
มีคู่แข่งแล้วว่า ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละมีคู่แข่งแล้วว่า
ไม่รู้มีดีซีแล้วแค่นั้นแหละก็จีทีทักมาก่อน ไม่ดิกูทักก่อนไอ้สัตว์
เจ็ดเจ็ดบอกบอกให้เขาทัก
อืมปล่อยเขา
ใช่เหรอ
แหมบอกให้เขา
ทักนะ
กูทักก่อน
จุดโอ้โห
เขาจุดมาแล้วหนูก็เลยทักไปแต่ไม่รู้ถ้าเกิดพรุ่งนี้มาก็น่าจะเจอกูก่อนอ่ะดูทรงอยู่ที่ผับน่ะ
ฮัลโหลครับพี่สาวครับสวัสดีครับ
ไม่ได้บอกตำแหน่งเลย
ครับพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
น้องกูถ้ายังไงก็ฝากน้องสาวผมด้วยนะครับ
อุ้ยฝากเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
คิดไปคิดไปแหมเราไม่อ่อยเลยนะโอเคครับ
อืม
ครับเจอกันครับ
บ๊ายบาย
อ๋อโอเคครับบ๊ายบายครับ
<laughs> มา มา
โอ้โหเยอะนะครับเนี่ย